สวัสดีครับ เจอกันใน EP 5 ครับ EP 5 เป็น EP เล็กๆที่เกี่ยวกับ พหุนามยังอยู่พหุนามนะครับ ถึงแม้ชื่อบทจะชื่อว่าจำนวนจริงก็ตาม แต่มัน จะได้ใช้ความรู้ในการเรียนบทนี้นะครับ EP 5 หัวข้อของเราก็คือ สมการเศษส่วนของพหุนาม ใน EP 4 เราเรียนบวกลบคูณหารแล้วใช่ไหม ที่มันเป็นเศษส่วนพหุนาม ใน EP นี้จะมาลองแก้สมการที่เป็นเศษส่วนของพหุนามดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ปกติใช่ไหมนักเรียนก็จะเจอสมการธรรมดาจะเป็น x กำลังสองลบ 7x บวก 10 เท่ากับ 0 x มีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ นักเรียนก็ใช้ความรู้ต่างๆในการแก้หาค่า x แต่ชื่อเรื่องนี้ก็คือสมการเศษส่วนของพหุนาม เพราะฉะนั้นสมการของเราอันดับแรกเลย ก็ต้องมีเศษส่วน แล้วก็มีพหุนามอยู่ด้านบนหรืออยู่ด้านล่าง แล้วก็มีเครื่องหมายเท่ากับกั้นตรงกลาง อันนี้แนะนำคร่าวๆนะครับ ถ้าเราเจอสมการที่มีเศษส่วนของพหุนามนะครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะแก้ทำยังไง ขั้นตอนที่1เลยนะครับ เขาบอกว่าให้ทำด้านขวามือให้มันเป็นศูนย์ อะไรด้านขวามือ อันนี้ คือซ้ายใช่ไหมอันนี้คือ ขวา เนี่ยด้านนี้ต้องเป็นศูนย์ ทำไงถึงจะเป็นศูนย์เอาลิควิดมาลบออกไหมแล้วก็แก้โจทย์เขาคำตอบคือไม่ใช่นะครับ ให้เราย้ายทุกอย่างที่อยู่ด้านขวาเนี่ย ไปอยู่กับด้านซ้ายซะ หลักการย้ายก็เหมือนเดิมมันบวกใช่ไหมเราก็ต้องย้ายไปลบถ้าลบก็ย้ายไปบวกอะไรแบบนี้เป็นต้น นะ กูจะเริ่มย้ายแล้วนะ ก็เถิบอันนี้ไปไกลๆหน่อยเนาะ เพราะตัวนี้จะย้ายมาแล้ว ย้ายมาข้างนี้ เนื่องจากมันมีค่าเป็นบวกใช่ไหมฝั่งโน้นเราย้ายมาลบครับลบ โอ้คัดลอกเอา ถ้าเขียนมันไม่สวยเนาะ ย้ายมาแล้ว พอย้ายไปเสร็จใช่ไหมครับด้านขวาก็จะมีค่าเท่ากับ0ขั้นตอนแรกเนาะทำด้านขวาให้เป็น0ผมเขียนย่อๆนะ ขวา0ขวาไม่ได้โมโหนะครับ ขวา0ขั้นตอนที่2คือ แยก ก็คือแยกตัวประกอบอะไรที่มันแยกได้แยกเลย เนื่องจากมันเป็นโจทย์ข้อแรกๆครูแยกมาให้หมดแล้ว ขั้นตอนที่3ก็คือ ทำส่วนให้เท่ากัน และที่สำคัญข้อนี้บังเอิญมันเท่ากันครูจงใจนี่แหละให้มันเท่ากันจะได้ไม่ต้องปวดหัว ขั้นตอนที่4บวกลบให้เสร็จถ้ามันมีอะไรที่ค้างคาการบวกลบอยู่เนี่ยให้บวกลบให้มันเสร็จซะ เดี๋ยวเราจะมาบวกลบกันแล้วนะครับเนื่องจากตัวส่วนมันเหมือนกันเนาะ เพราะนั้นเขียนครั้งเดียวก็พอ ไม่ต้องเขียนหลายรอบ เขียนแค่ x ลบ1นี้ก็พอ x ลบ1 x ลบ3ครั้งเดียวพออย่าลืมด้านขวาเท่ากับ0ส่วนด้านบนลบกันให้เสร็จครับแต่ขอคูณเข้ากันก็จะเป็น x กำลัง2บวก x ลบ2โอเคพอลบกันเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่5อันนี้เป็นขั้นตอนสดๆนะครับ ขั้นตอนที่5ครับ ถ้ามีอะไรแยกได้ก็ให้แยกอีกครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องแยกครับ บังเอิญครูเห็นแล้วอะไรที่มันแยกได้ ครู copy กันจะได้ไม่ต้องเขียนบ่อย ด้านบนมันแยกได้ครับก็จะเป็น x บวก2 x ลบ1ขั้นตอนที่6ตัดอะไรตัดได้ตัดเลย ตัดชึบชึบ เหลืออะไรบ้างเดี๋ยวรอบนี้เขียนเลยแล้วกันเนาะเหลือด้านบนตัวนี้ ทีนี้ทวนความรู้ใน EP 4 ก่อน EP 4 ด้านล่างจะต้องมีค่าเท่ากับ ไม่เท่ากับเลข0ใช่ไหม ไม่เท่ากับ0แปลว่าข้อนี้อยากตอบ3ตอบไม่ได้ เพราะอะไรเพราะถ้าข้อนี้ตอบ3มันจะมีค่า ตัวส่วนเนี่ยเป็น0ตอบไม่ได้ แล้วคำตอบของสมการข้อนี้อยู่ที่ไหน อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนสวนทางกับข้างล่างเลย ต้องเท่ากับ0 x เป็นเลขอะไรถึงต้องเท่ากับ0มีอยู่เลขเดียวเนาะที่ทำได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ x ตอบลบ2เพราะลบ2ทำให้ด้านบนมีค่าเป็น0นะครับ โอเค สรุป ตัวด้านล่างน่ะมันเป็นตัวเพื่อเตือนสติเราว่าห้ามตอบเลข3นะถ้าเรามีคำสมมติเนาะสมมติข้อนี้มีตอบ3ตอบ1ตอบ4แต่เวลาเราตอบเราเอาไม่หมดนะเราต้องตัดเลข3ทิ้ง เพราะว่าเลข3จะทำให้ตัวส่วนเป็น0แต่เนื่องจากข้อนี้มันง่ายคำตอบมันเลยมีแค่อันเดียวเพราะด้านบนมันมีแค่พหุนามตัวเดียว สรุปข้อนี้ x ตอบลบ2เดี๋ยวเราไปเจอข้อที่มันเริ่มยากขึ้นบ้าง ข้อต่อไป เริ่มขั้นแรกก่อน ขั้นแรกคือ ย้าย1มาใช่ไหมครับ ย้าย1มา1มันบวกใช่ไหมย้ายมาลบเป้าหมายคือเราจะทำให้ด้านขวามันเป็น0เนาะ1มาเลย ลบตัวนี้1ย้ายมาลบ ด้านขวาเป็น0แล้ว ขั้นตอนที่2คือแยก มันไม่รู้จะแยกอะไรแล้วนะครับ มา ขั้นตอนต่อมาคือ ทำตัวส่วนให้เท่ากัน แล้ว1มันมีส่วนกับเขาไหมครับ1ส่วน1มีครับมี1ส่วน1ประเด็นคือมี3ทีมใช่ไหม เดี๋ยวครูพูดเป็นทีม A แล้วกันเนาะทีม A ทีม B ทีม C ไม่มีทีมไหนเลยที่ตัวส่วนเท่ากันเรามีหน้าที่ต้องทำให้มันเท่ากัน วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ เอาส่วนของตัวข้างๆนั่นแหละมาคูณเข้าครับ เราเล่นทีม A ก่อนทีม A คือ1ส่วน x ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไปเอาตัวส่วนของทีม B มาคูณเข้า เอาของทีม C มาคูณเข้า อันนี้มาจากทีม B กับมาจากทีม C นะครับ ด้านล่างคูณอะไรด้านบนคูณด้วย จริงๆเลข1ไม่ต้องคูณก็ได้นะแต่ครูเขียนให้ดูเฉยๆ ฝึกไว้ถ้ามันไม่ใช่เลข1ล่ะมันอาจจะเป็นเลขที่ยากกว่านี้เนาะ ต่อไป มาทำตัวที่2คือเจ้า B เจ้า B ก็ต้องไปยืมตัวส่วนของ A กับ C มา เพราะนั้นก็คูณด้วย x คูณด้วย1ด้านบนคูณเหมือนกัน x ตัวนี้มาจากทีม A เลข1มาจากทีม C ลบ สุดท้าย1ส่วน1ตัวนี้เนี่ยต้องขอมาจากทีม A ใช่ไหมก็คือขอ x มา ขอมาจากทีม B ด้วยมันจะได้เท่ากับเขา โอเค หลักการก็คือไปขอตัวส่วนจากของเพื่อนๆมานั่นแหละ มันจะได้เท่ากันเนี่ย โอเคแล้วก็เท่ากับ0ขณะนี้ตัวส่วนหรือตัวด้านล่างมีค่าเท่ากันหมดทั้ง3ชุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เอามาจากทีม A มาจากทีม B ด้านล่างเราเขียนครั้งเดียวก็ได้เราจะได้ประหยัดเวลาโอ้โหยาวเลยรอบนี้ เท่ากับ0ด้านล่างเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้นะครับก็จะเป็น x คูณ x บวก1เนื่องจากเลข1คูณเข้าไปก็เท่าเดิม ไม่เขียนหรอกเนาะเลข1ส่วนด้านบนคูณอะไรให้มันเสร็จเลย1คูณ x บวก1คูณ1ก็ได้ x บวก1 1คูณ x คูณ1ก็ได้ x เครื่องหมายบวกก็ลงมาเหมือนเดิม อันนี้เครื่องหมายลบ ลงมา ตัวสุดท้ายนี้เยอะกว่าเพื่อน x คูณ x ได้ x กำลัง2 x คูณ1ได้ x ทีนี้ถ้าปล่อยไปแบบนี้คือผิดเลยนะครับ อย่าลืมด้านหน้าของพจน์สุดท้ายเนี่ยด้านหน้าของพจน์สีน้ำเงินเนี่ย มันมีเครื่องหมายลบอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลให้ด้านในชุดสีน้ำเงินเนี่ยเครื่องหมายเปลี่ยนตรงข้ามหมดเลยเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นเครื่องหมาย ลบระวังดีๆนะถ้าเครื่องหมายบวกไม่ต้องกลัว จากนั้นด้านบนเดี๋ยวเราเคลียร์ให้มันสั้นกว่านี้ครับ โอ้ copy ไปกัน ด้านบนเดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรที่มันพอบวกลบกันได้บ้าง เดี๋ยวครูเอาลบ x ขึ้นมาหน้าสุดแล้วเนาะลบ x กำลังสอง ด้านหน้า x บวก x ลบ x ก็เหลือ x เดียว บวก1ก็ไม่มีอะไรแล้ว เนื่องจาก x กำลังสองเนี่ยมันเป็นตัวที่ดีกรีสูงสุดแต่ประเด็นคือสัมประสิทธิ์มันติดลบ ครูขอช่วยมันหน่อยนะคือคูณลบ1เข้าทั้งสองด้าน ของสมการนี้ คูณลบ1เข้าทั้งสองด้าน แต่แน่นอนข้างขวา คูณลบ1เข้า มันก็เป็น0อยู่ดีใช่ไหมครับอันนี้ก็โชคดีไปก็เท่ากับ ทีนี้การคูณลบ1เข้าด้านซ้ายเนี่ย ลบ1ทำไมครูถึงต้องเอามาคูณเพราะว่าครูจะเอามาช่วย ตัวหน้าสุดที่มันติดลบคูณเข้าไป คูณเข้าไป ลบ1ก็พูดง่ายๆว่าส่งผลต่อเครื่องหมายแค่นั้นแหละตัวเลขมันเท่าเดิมก็จะเป็น x กำลังสองลบ x ลบ1ทีนี้นักเรียนหลายคนอาจจะเผลอเอาไปคูณข้างล่างด้วยคำตอบคือผิดนะครับลบ1มีผลเฉพาะตัวบนหรือตัวล่างเท่านั้นไม่ได้มีผลเฉพาะทั้งสองตัวนะ โอเค ด้านล่างเท่าเดิม โอ้ แล้วยังไงต่อทีนี้ ขั้นตอนต่อไปคือแยกใช่ไหมครับแยก แต่ลองดูแล้วถ้าใครที่เบสิกมอต้นดีๆหน่อยด้านบนเนี่ย มันแยกไม่ออกเนาะมันแยกไม่ออกมัน ติด แงกอยู่ไม่รู้จะแยกยังไงเหมือนกัน แล้วเราจะทำยังไง เดี๋ยวครูจะพาไปแต่ก่อนอื่นมาดูข้างล่างก่อนเตือนตัวเองว่า ด้านล่างจะต้องไม่เท่ากับ0แสดงว่า ห้ามตอบเลขอะไรบ้างด้านล่างห้ามตอบ0ห้ามตอบลบ1นะ เพราะเดี๋ยวมันจะเป็น0ไงด้านล่าง โอเคเดี๋ยวเราจะเอาด้านบนเนี่ย ไปแก้นะครับไปแก้ ไปบังคับให้มันเท่ากับ0ให้ได้เพราะเราอยากได้คำตอบ ในเมื่อแก้ไม่ออกใช่ไหมเราจะใช้สูตรดั้งเดิมของเราเป็น x เท่ากับ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a a ก็คือเลขสัมประสิทธิ์ตัวที่อยู่หน้า a ครูไม่ได้พูดละเอียดเหมือนตอนม.ต้นนะครับ อันนี้ก็1สรุปก่อน a คือ1 b คือลบ1 c คือลบ1เดี๋ยวเรามาแทนค่ากันเลยอันนี้เป็นลบ1 b ก็เป็นลบ1อันนี้เป็น1 c เป็นลบ1โอ้โหมีแต่1กับลบ1งงแน่ๆ a เป็น1มาแทนค่าได้แล้วนะ ตัวแรกลบลบ1ก็เป็น1บวกลบ square root b กำลังสองได้1 1ลบ4คูณ1คูณลบ1ก็เป็นลบลบเป็นบวก4ส่วนข้างล่างคือ2มาเป็น1บวกลบ1บวก4ได้รูท5ด้านล่างเป็น2ถ้าเจอเครื่องหมายบวกลบแปลว่าอะไรครับแปลว่ามี2ครั้งในการคิดคำนวณแล้วก็ คำนวณเป็นบวกก่อน กับคำนวณเป็นลบ แต่เนื่องจาก ถึงแม้เราจะแยกออกมาแบบนี้แล้วมันก็คิดต่อไม่ได้งั้นก็พอไม่ต้องไปต่อแล้ว สรุปคำตอบของเราข้อนี้จึงตอบว่า1บวกรูท5ส่วน2แล้วก็คำตอบอีกตัวหนึ่งคือ1ลบรูท5ส่วน2นะครับ ถ้าเขาใช้คำว่าเซตของคำตอบก็ใส่ปีกกาเข้าไป มาดูข้อห้ามนี้ข้อนี้ข้อห้ามเราตอบอะไรนะ ห้ามตอบ0กับห้ามตอบลบ1โอเคเราไม่มี0กับลบ1เพราะฉะนั้น2ตัวนี้ตอบได้ครับ ถ้าจะสรุปขั้นตอนจริงๆนะครับในการแก้เนาะ1ย้ายขวามือ ให้มันเป็น0ก็คือย้ายไปอยู่ด้านซ้ายนะย้ายไปอยู่ด้านซ้าย2แยกตัวประกอบ3ทำให้ตัวส่วนเท่ากัน4บวกลบด้านบนให้มันเสร็จ5จับด้านบนเนี่ยไอ้ด้านบนไปเท่ากับ0เนี่ยคือหัวใจสำคัญคำตอบจะซ่อนอยู่ที่ด้านบนนะคำตอบจะซ่อนอยู่ที่ด้านบน ทำยังไงก็ได้ให้ด้านบนมันเป็น0ให้ได้ ส่วนด้านล่าง เป็นตัวห้ามตอบเนี่ยอันนี้คือสรุปนะด้านล่างเป็นตัวห้ามตอบเพราะ เช่นด้านบนตอบ1 2 3แล้วด้านล่างมันมี1กับ4แสดงว่าอะไรแสดงว่าเลข1หมดสิทธิ์ตอบนะตอบได้แค่2กับ3แบบนี้เป็นต้น ต่อเลยครับ ทีนี้ หลังจากที่เราเรียน EP นี้แล้วเนี่ยครูก็อยากหวังว่าพวกเราจะแก้สมการ เศษส่วนของพหุนามได้นะครับอย่าลืมขั้นตอนที่ครูสรุปคร่าวๆให้แล้วกันเนาะปัญหาที่จะแก้ไม่ออกก็คือ อาจจะอยู่ที่การทำตัวส่วนให้เท่ากันมันจะยากนิดนึงแล้วก็การแยก ตัวประกอบเบื้องต้นเนี่ยถ้าเรายังแยกไม่แข็งแรงมันอาจจะติดขัดได้ แล้วก็จุดพีคสำคัญคือตัวสุดท้ายคือระวังตัวส่วนที่มันเป็นศูนย์ ดีๆ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน EP 6 สำหรับ EP นี้ ครูก็จบเพียงเท่านี้และที่สำคัญคืออย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็กดติดตามที่เพจ9ตะวันหรือนายตะวันนั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่ครับ EP ต่อไปครับสวัสดีครับ